สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้พวกผมโออิชิ Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาไปสอนเล่นแอปหนึ่งนะครับ ที่สามารถถอนเงินได้หรือไม่นะครับ นั่นคือแอปนี้นะครับ แต่ว่าผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ ก็แอปนี้นะครับ ก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้จะพาไปดูแอปกันเลย ก็สอนโหลดได้ที่ Play Store นะครับ นี่นะครับผมจะพาเข้าไปนะครับ นี่นะ แล้วก็กดไปตรงที่ผมทำได้เลยนะครับ อยู่ใต้ลิงก์นะครับ ในว่า นี่นะครับ แอปที่ผมนี่ก็เป็นชื่อแบบนี้เลยนะครับ ใครที่อยากไปก็ไป ตั้งได้เลยนะครับ ไป เล่นกันเลยนะครับ นี่นะ ก็ มาเข้าหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่นะ ก็เป็นหน้าแบบนี้เลยนะครับ รอมันโหลดเสร็จก่อนนะครับ นี่นะ ก็กดเล่นไปเลยนะครับ นี่กดว่าครับไม่ใช่นะครับ แล้วก็ ทำ3อันนี้นะครับ ทำให้มันครบ3อันนะครับ แล้วก็ จะได้ทู มันนี่ไปใช้ฟรีๆเลยนะครับ นี่นะ ก็ใช้แบบนี้จนกว่ามันจะติ้ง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 ไปนะครับ ทำ นี่ครับ เล่นมาแบบนี้นะครับ นี่ได้เป็นแบบนี้แล้วก็ รับมันนะครับ นี่ก็มันจะเป็นโฆษณาแบบนี้นะครับ ก็ดูให้จนจบนะครับ นี่ครับ พอดูจบแล้วก็จะได้รับแบบนี้เลยนะครับ ก็ เล่นไปต่อกันยาวๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เล่นแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเล่นไปยาวๆนะครับ นี่ แบบนี้ นี่นะ นี่ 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 แล้วก็จะได้โทรมาแบบนี้ แล้วก็กดรับมันนะครับ นี่ วิดีโอแบบนี้นะครับ ดูจนจบแล้วเราก็จะได้ นี่นะครับ พอดูจบแล้วก็จะได้ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องไปแสดงอะไรมันนะครับ ก็กดทิ้งไปเลยนะครับ นี่นะ แล้วก็เล่นต่อยาวๆนะครับ นี่เล่นไปต่อยาวๆเลย นี่นะ แล้วก็กด รับ อันนี้ผมไม่รับนะครับ เพราะว่าผมมีเยอะแล้ว ส่วนใครที่ไม่มีก็กดรับเลยนะ เล่นต่อ แบบนี้นะครับ ก็กดเป็นการตั้งค่านะครับ ไม่มีอะไรครับ เสียงก็ลดได้นะครับ ส่วนการอะไรที่มันเป็นโทรศัพท์นะครับ เราต้องทำภารกิจนะครับ ดูวิดีโอให้ถึง 200 วิดีโอนะครับ ส่วนอันแรกไม่รู้ให้ทำอะไรนะครับ ก็กดทิ้งไปเลยนะครับ นี่ก็เป็นการคุยนะครับ เพื่อกดรับอะไรก็ได้ นี่กดรับไป ดูวิดีโอจนจบแล้วก็จะได้รับ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะ แล้วก็กดมาไม่มีอะไร แลกรับแลกไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรายังทำภารกิจไม่เสร็จนะ นี่ก็จะเป็นตรงยกเลิกลบค่าพลังของคริสตัลนะครับ นี่นะ เล่นไปเรื่อยๆ นี่จนกว่ามันจะได้นะ เขตก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นการแลกเงินที่เป็นเหรียญสิงห์ทองแลกได้ 5 บาท 10 บาท อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แลกทูมันนี่นะครับ นี่นะครับ กดไปเราต้องทำภารกิจให้ถึง 13,130 บาทนะครับ เพื่อจะแลกรับ True Wallet นะครับ ก็รอไปอีก 3 วันนะครับเงินจะเข้านะครับ นี่ก็จะเป็นการแลกรับดูวิดีโอให้ถึง 50 วิดีโอ แล้วก็จะแลกรับได้นะครับ นี่นะครับ นี่นะ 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 ทำภารกิจให้เสร็จนะครับ โอโน โอโน เย่เย่ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็กดออกไปนะ เล่นต่อ แบบนี้เลยนะครับ ก็กดให้มันถึงแล้วกันนะครับ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าอัดอยู่ในบ้านนะ นี่นะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ เข้ามาหน้าที่ถอนเงินนะครับ แบบนี้นะครับ ก็รอให้มันถึงจนเสร็จนะครับ นี่นะครับ ก็เล่นไปต่อเรื่อยๆนะครับ นี่ ตรงรูปตัว A นะครับ ก็จะเป็นเงินสดราคา 10 บาทครับ เราไม่รับ เพราะว่าเรามี 300 แล้วนะครับ ก็กดทิ้งไปเลยนะครับ นี่กดทิ้งไปแล้ว แล้วก็จะเข้าตรงรูปตัว A นะครับ นี่นะ 300 กดเข้าไปที่ 300 นะครับ อันนี้ผมทำภารกิจเสร็จแล้วอีก 3 วันมันจะมาส่งเงินราคา 300 นะครับ ใครที่อยากติดตามก็กดติดตามด้วยนะครับ เพราะดู EP ต่อไปนะครับ นี่นะ จะมี 500 ดูวิดีโอ 100 วิดีโอ นี่นะ เล่นไปเรื่อย ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้กันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป ใครที่อยากรอดู EP หน้าก็ไปดูกันได้เลยนะครับ ไป จบแล้วนะครับ บ๊ายบาย